นี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทางเท a ฟั u นะครับกองทุนพัฒนาครงการเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับได้จัดงานนะครับที่จะให้มอบทุนให้กับผู้กการในวันนี้นะครับซึ่งเป็นผู้การในปี2568ทั้งหมดนะครับซึ่งผ่านการคัดเลือกนะครับเป็นผู้การซึ่งมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีในการที่จะพัฒนาประเทศสู่อนาคตต่อไปโครงการนี้นะครับอ่าด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับเราที่ผ่านมานะครับเราก็มีการทําสํารวจ นะครับผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับก็มีมูลค่ามากกว่า 1, 100ล้านบาทนะครับจากการที่เราให้ทุนไปในปีที่ผ ok ่านมานะครับผมนอกจากนี้นะครับผ่านมาทั้งหมดนะครับแปดปีกว่านะครับผลกระทบทางเศรษฐกิจนี้มากกว่า5,000ล้านบาทด้วยกันนะครับโดยในปีนี้เองนะครับเราก็เป็นการมอบทุนนะครับทั้งหมด2 8 2ท00ุนด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นเงินมากกว่า272ล้านบาทนะครับแล้วก็มีแผนงานที่จะพัฒนา ในปีต่อไปนะครับสาหรับทิศทางยุทธศาสตร์ในปีหน้านะครับทางเทศบาลเองนะครับเราก็ได้ให้ความสําคัญกับน้องๆนะครับในการที่จะมาขอทุนนะครับเราก็มีการเพิ่มวงเงินนะครับเทสยุทธสตาร์ทอัพนะครับคนที่มีไอเดียน้องๆที่มีไอเดียต่างๆนะครับก็สามารถมาขอทุนได้นะครับวงเงินเมื่อก่อนเราให้อยู่ที่10,000แบาทนะครับตอนนี้เราก็กลับเพิ่มให้เป็น1นึ0 0 0สบาทด้วยกันนะครับแล้วก็ในปีในปี2569นเะครับเราก็มีแผนงานที่จะให้ทุนทั้งหมด300โครงการด้วยกัน เป็นมูลค่าเงินประมาณ300ล้านบาทนะครับสำหรับกิจกรรมกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับปกติเราจะมี13กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับปีนี้เราก็ให้ความสําคัญนะครับเพิ่มขึ้นอีก2อุตสาหกรรมด้วยกันนะครับอุตสาหกรรมแรกก็คืออุตสาหกรรมกลุ่มครีเอทีฟและซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งประเทศไทยนะครับเราก็มีซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆมากมายที่ต้องการสนับสนุนนะครับ อีกสองก็จะเป็นกลุ่ม Urban Living นะครับหรือส m a r t City ในการที่จะช่วยพัฒนาคุณเมืองให้อยู่อย่างสุขกสบายต่อไปนะครับโดยเราก็มีแผนงานยุทธาศาสตร์ทั้ง3ด้านด้วยกันนะครับสาด้านก็จะมีด้านสร้างความยั่งยืนนะครับอันแรกนะครับที่เราจะให้ทุนต่างๆน้องนะครับอันที่2สร้างอีโคซิสเต็มขึ้นมาเราไม่เพียงแต่จะเป็นผู้ให้ทุนนะครับเราจะสร้างอีโคซิสเต็มตั้งแต่งานวิจัยนะครับจากในมหาวิทยาลัยกระชนนะครับอามาต่อยอดเป็นสู่ชัมงพานิชจนหนึ่งท่านจะเดินเติบโตสู่ในอนาคตต่อไปนะครับ อันที่3ก็จะหลังจากที่เขาจบจากทุนเราแล้วนะครับเราไม่ได้ทิ้งเขานะครับเราก็พัฒนาโอกาสให้เจริญเติบโตต่อไปนะครับโดยแผนงานในปีหน้าเราก็มีโครงการเรียกว่าเทสโกลบ้าเน็ตเวิร์กนะครับที่จะพาภาอกาสไทยออกไปสู่ตลาดโลกด้วยกันทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตอบรับนะครับเป้าหมายของประเทศยุทธศาสตร์20ปีแล้วก็พัฒนาให้นักการของคนไทยนะครับสามารถเจริญเติบโตก้าวไกลอย่างยั่งยืนนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่านทัฟันนะครับเราจะแบ่งกลุ่มในการให้ทุนไป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับก็คือสำหรับน้องๆนะครับนักศึกษานะครับจบตรีโทเอกนะครับไม่เกิน5ปีหรือระหว่างเรียนก็มาขอทุนได้นะครับเรามีถึง2ทุนด้วยกันทุนไอเดียนะครับให้ถึง150,000บาทนะครับอันที่2นะครับทุนพัฒนาตัวต้นแบบหรือ POC ทุกบคอนเซปต์นะครับให้ถึง1 5 0 0 0ล้านบาทด้วยกันสำหรับ SME นะครับซึ่งมีธุรกิจที่อยากจะช่วยเพื่อนๆนะครับเป็นระบบ B2B นะครับในระบบนิเวศนวัตกรรมนะครับให้ทุนสูงถึง2ล้านบาท สำหรับ SME หรือสนับนะครับซึ่งมีธุรกิจอยู่แล้วนะครับอยากจะให้ช่วยเจริญเติบโตนะครับเราก็มีทุนนะครับที่จะขยายตลาดทั้งในประเทศต่างประเทศให้วงเงินสูงสุดถึง2ล้านบาทด้วยกันนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับที่เราจะเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับให้ติดตามข่าวสารทางของเทปฟันไม่ว่าจะเป็นทางเฟซบุ๊กนะครับในทิกตอกในยูทูบแล้วก็หรือในเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมครับขอเชิญชวนกันนะครับ